สวัสดีครับ earnaunhunsa Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็มีข่าวมาแชร์นะครับ หนึ่งเดียวในไทย ขออะไรก็สมหวัง ศิลปะแบบนาอีฟ ก่อนรับชม ผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำ และคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จากกรณีโลกออนไลน์แห่แชร์พระพุทธรูปที่มีรูปร่างแปลกที่วัดมรรครังสฤษดิ์หรือวัดตะคร้อในพื้นที่บ้านหาดสลาตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ และเป็นวัดขึ้นชื่อของจังหวัด โดยพบว่าพระวิหารเก่าแก่อายุกว่า เจ็ดสิบแปด ปี มีรูปร่างแปลกตา ตั้งแต่รูปปั้นสัตว์ปากทางเข้าวิหาร ไปจนถึงภายในที่มีรูปปั้นพระพุทธรูปที่แปลก ไม่เหมือนกับที่ใด ตั้งเรียงรายกว่า สามสิบ องค์ โดยรองเจ้าอาวาสกล่าวว่า สมัยก่อนวัดนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ก็จะทาแต่สีขาว พอมีเด็กเข้ามาก็จะกลัวกัน ส่วนเจ้าอาวาสองค์แรก หลวงพ่อลิ้ว ท่านมากับน้องสององค์ ก็ช่วยกันสร้างวัดและสร้างวิหารนี้ และตั้งใจจะใช้วิหารนี้เป็นพระอุโบสถ แต่กลับถูกทางการไม่อนุญาต จนต้องสร้างพระอุโบสถตามแบบมาตรฐานขึ้นมาใหม่ และงานปั้นทั้งหมดนี้ หลวงพ่อลิ้วกับน้องชาย เป็นคนสร้างขึ้นมาทั้งหมด ซึ่งเป็นไปตามคติความเชื่อในพุทธศาสนาทั้งสิ้น หากแต่ใช้จินตนาการและทักษะตามที่มี เรียกว่าดิบๆทำขึ้นมา จึงไม่สามารถระบุได้ว่ารูปปั้นสัตว์รวมถึงพระพุทธรูปทั้งหมดสื่อถึงอะไร แต่ความตั้งใจของหลวงพ่อลิ้วคืออยากให้ชาวบ้านที่มาได้ใช้จินตนาการและวิจารณญาณถึงตัวเราเองที่เป็นผู้กำหนดให้รับรู้ว่าสิ่งไหนใช่หรือไม่ใช่ เป็นอัตตาโดยแท้ หากแต่เอาจิตที่บริสุทธิ์เข้าจับ จะเห็นถึงความตั้งใจ ความเชื่อ และศรัทธาในสิ่งที่ผู้สร้างบรรจงอย่างบริสุทธิ์ใจ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำเช่นนี้ได้ต้องมีความเพียร ความตั้งใจ โดยปราศจากการครอบงำจากภายนอก ก่อนหน้านี้เคยมีญาติโยมที่มาทำบุญที่วัด เขามีความรู้ทางศิลปะ บอกให้ฟังว่าวิหารที่ถูกสร้างให้เป็นศิลปะเช่นนี้ ทางตะวันตกจะเรียกว่าศิลปะแบบนาอีฟ ซึ่งเป็นศิลปะที่สร้างโดยศิลปินที่สร้างสรรค์ด้วยตัวเอง ปราศจากความรู้พื้นฐานทางศิลปะจากเมืองและความเจริญโดยรอบ เรียกได้ว่าบริสุทธิ์โดยแท้ และยังมีรายงานอีกว่าวัดนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองสี่แปดห้า ถึง แปดหก โดยหลวงพ่อลิ้ว กุศลจิตโต เจ้าอาวาสองค์แรก และเป็นเกจิพระวัตถุมงคลของขลัง ด้านแคล้วคลาด คงกระพัน ชื่อดังของจังหวัด ได้ร่วมกับพระน้องชายของท่านจัดสร้างขึ้น ซึ่งในสมัยนั้นหลวงพ่อลิ้วได้ตั้งชื่อเป็นวัดตะคร้อ เพราะมีต้นตะคร้อใหญ่ยืนต้นอยู่กลางวัด ต่อมาอาจารย์จันทร์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันขอเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมรรครังสฤษดิ์ ซึ่งมีความหมายว่า หนทางแห่งความสำเร็จ อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของวัดตะคร้อหรือวัดมรรครังสฤษดิ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ก็มาเที่ยวชมศิลปะแบบนาอีฟที่วัดตะคร้อหรือวัดมรรครังสฤษดิ์ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ